ไม่ต้องห่วงนะครับไม่เป็นไร นิดเดียว อืม กางเกงยีนนะครับตัวนี้ถ้ารู้ได้อะคิดดูสิ นี่ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม JomYoot อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอกินน้ำให้หายเหนื่อยก่อนแล้วกัน เดินจากข้างล่างกระต๊อบขึ้นมาโอ้โหอย่างร้อนเลยแล้วก็ ชันด้วย ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่ไร่ผืนเดิมนะครับที่ปีที่แล้วผมมาทำ ก็ที่ทุกคนเห็นผมเนี่ยห่างหายจากการลงคลิปประมาณสิบวันนะครับก็คือผมมาเตรียมไร่ผืนนี้เลย ก็ทิ้งช่วงไว้ประมาณเกือบปีแล้วนะครับตอนนี้หญ้าอะไรก็โตแล้วสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เลยมาถางหญ้าแล้วก็มาพ่นยานะครับเมื่อกี้ขึ้นมาเนี่ยหญ้าก็เริ่มเหลืองแล้วหลังจากพ่นยาฆ่าหญ้าเสร็จประมาณ สามสี่ วันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่บนหัวไร่นะครับวันนี้มีแผนว่าจะมา ฟัน ต้นไผ่ตรงหัวไร่นี้นะครับเพื่อที่จะเวลาปลูกผักเนี่ยเพื่อที่จะมันไม่เป็นร่มเงาให้พวกผักนะครับมันจะได้โตๆนะครับสม่ำเสมอกัน ก็ไม้ไผ่บริเวณนี้ก็มีแค่ประมาณ สองกอนะครับปีที่แล้วผมก็ฟันหมดละแต่ปีนี้เนี่ยโอ้โห ขึ้นใหม่เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวเราจะทำการฟันก่อนแต่ก็ก่อนฟันนะครับเดี๋ยวผมจะขอพักแป๊บนึงก่อนให้หายเหนื่อยกันนะครับ ก็ขณะพักให้หายเหนื่อยนะครับก็ให้ทุกคนดูนี่เลย ต้นไผ่ที่ผมจะฟันในวันนี้ นี่นะครับเป็นต้นหนึ่ง กอใหญ่มากนะครับปีแล้วผมฟันเสร็จเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็ งอกลำเล็กๆแบบนี้มาเต็มเลยประมาณครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วนะครับแต่ละลำ บางลำก็สองนิ้วบ้างสามนิ้วบ้างปะปนกันไป ลำนี้อีกลำหนึ่งรกมากนี่ ต้องฟันให้หมดนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นที่ร่มให้กับพวกผักพวกอะไรเราปลูกผักไว้ข้างล่างนะครับ ก็นี่เลยเป็นหญ้าที่ผมพ่นยา มาแล้ว สามสี่วันมันก็จะออกอาการแบบนี้นะครับเหลืองๆแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นยาเผาไหม้นะครับไม่ใช่ยาดูดซึมมันก็น่าจะตายแค่ใบส่วนรากเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ก็ผมก็เดินมาจากข้างล่างกับต๊อบนู่นนะครับนู่นเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาฟันกันนะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงวันนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวกะเอาแล้วกันว่าเสร็จกี่โมงผมก็กะไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าไวก็น่าจะไม่ถึง นี่เลยโอเค พักหายเหนื่อยละเดี๋ยวเราไปฟันกันเลยดีกว่านะครับ ก็วันนี้ผมก็เตรียม มีดมาสามเล่มเลยเพื่อง่ายต่อการ ฟันในวันนี้นะครับก็นี่เลย มีดเดินป่าของผมอันนึง มีเลื่อยแล้วก็มีมีด ที่เป็นตะขอแบบนี้นะครับก็ ไม่รู้เขาเรียกมีดอะไรถ้าเป็นเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเคียวแต่เนี่ยมันใหญ่นะครับใช้เฉพาะที่บ้านผมเขาไม่รู้ว่าเขาไม่เรียกมีดอะไรนะครับ ก็จะดีสำหรับเวลาฟันพวกไม้ไกลๆเราตัวเรานะครับผม ก็โอเคก็ตอนนี้ก็ ในนี้ก็ไม่ร้อนนะครับก็เดี๋ยว ไม่ใส่หมวกละเพราะว่า มันจะร้อนเปล่าๆนะครับในนี้ กินน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตัดกัน เราจะใช้สองอันนี้เป็นอันดับแรกนะครับเลื่อยกับ มีดขอนี้ไม่รู้ว่าจะฟันยังไงก่อน ฟันยากมากเลยไม้ไผ่เนี่ย เดี๋ยวดูแนวทางก่อนนะครับ โดยมีดที่ผมใช้ตัดวันนี้เนี่ยต้องคมนะครับถ้าไม่คมเนี่ยมันจะตัดไม่ได้พวกไม้ไผ่นี้เลย เดี๋ยวไปตัดต้นข้างล่างกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อที่มันจะเวลาล้มเนี่ยมันจะได้ทับทับทับกันไป ปีแล้วบริเวณนี้ ไม่ได้โดนไฟไหม้นะครับก็เลย มีพวก เศษไม้ไผ่ที่ผมตัดปีที่แล้วเนี่ยโอ้เกลื่อนกลาดแถวนี้เลยทีเดียว ก็สิ่งที่ระวัง ในการตัด ต้นไม้ไผ่ก็คือ ระวังพวกสัตว์มีพิษอยู่ในกอไม้ไผ่ด้วยนะครับ ระวังพวกสัตว์เลื้อยคลานด้วย เราต้องทำให้พวกนี้มันโล่งๆก่อน เพื่อที่จะส่งเสียงดังให้มันหลีกหลีกหนีเราไปนะครับ ได้แล้วตัวหนึ่งขาดไปแล้ว เลื่อยได้อย่างไวเลยเลื่อยตัวนี้ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียง เหมือนเสียงรถไถนะครับแต่ว่าจริงๆเป็นเครื่องเขาดูดน้ำข้างล่างนะครับ ชาวบ้านเขารดน้ำผักกัน ไม่รู้ว่าผมใส่ไม้เนี่ยทุกคนจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูหูเปล่าเนี่ย ได้ยินเสียงชัดแจ๋วเลย ดังวุบวุบวุบเลยทีเดียว โอ้ โอ้เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมา ใช้แรงเยอะมาก โอ้ เต็มหน้าแล้ว ก่อนแรกก็ ใกล้จะเสร็จนะครับก็ ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมง ก็จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายละ ดีนะครับปีที่แล้วผมฟันไปรอบนึงไม่งั้นนี่โอ้โห รอบนี้มีแต่ลำใหญ่ๆแน่ นี่พวกลำใหญ่ๆที่ยังไม่ ไหม้ปีที่แล้วยังอยู่นี่อยู่เลย เริ่มเปื่อยละ โอเค เรียบร้อย โอ้ ต่อไปก็ กอบนนี้เลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะตัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมา ดูกันซิว่า เวลาเสร็จเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นกันยังไง โอ้แย่แล้วทุกคน โอ้ผมเดิน เลื่อยทิ่มตรงเข่าเนี่ยเลือดไหลซิบๆเลยตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวพักก่อน นี่เลย ผมต้องหา ยา สับเสือก่อน ห้ามเลือดนะครับ พอดีผมเลื่อยไม้ไผ่เลื่อยไปเลื่อยมาโอ้โห เพิ่งจะเปลี่ยนกอได้ แป๊บเดียวเอง เลื่อยทิ่มเฉยเลย ฟันเลื่อยนะครับ ทิ่มทะลุกางเกงอ่ะ แรงไม่แรงคิดดูอ่ะโอ้โห หืม ไม่เจ็บนะครับรู้สึกไม่เจ็บแต่ว่า เลือดมันไหลเฉยๆหืมเก่ง รัดอีกต่างหาก เป็นรอยฟันเลื่อยเลย อืม แต่ให้สักครู่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้ทุกคนดูแผลกัน โอ้ เข้า สองสามฟันนู่นนะครับ ไม่ใช่เลื่อยหรอกเวลาผมดึงไอ้ไม้มาเนี่ยผมมือข้างนึงมันถืออย่างเงี้ย ดึงไม้มาแล้วก็ไม้มันโดนอย่างงี้ไง สับลงไปแล้วมันไม่ใช่เลื่อยนะครับมันสับลงไป ใบมีดโคตรคมอะฟัน โห น่าจะต่อต่อไม่ได้ละ ต้องไว้วันหลังนะครับ สับเสือน้ำลายเขียวเลย ก็เดี๋ยว จะเปิดแผลทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ มันเป็นรอยอยู่ตรงนี้นะครับรอย ฟันเลื่อยเลย นี่ เหมือนเพิ่งต่อยเลยนะครับเนี่ยบวมๆเหมือนเพิ่งต่อยเลย นี่เป็นรอยฟันเลื่อยเลย เจาะเข้าไป สามถึงสี่ ฟันนะครับแต่หนังๆรู้สึกว่าจะ สองสาม ฟันนี่แหละ ทะลุเลยจุดจุดนี้นะครับนี่ อืม โหตาอ้าอ้าออกเนี่ยเห็นเป็นรูเลยนะครับเนี่ย จุดนี้น่าจะจุดที่แรงที่สุดนะครับเลือดเลือดซึมมาเลยเมื่อกี้ อันน้ำหยดๆใส่นะครับ น้ำสับเสือ นี่เลย ใส่แผลเลย ก็เดี๋ยวดูซิว่าจะไหวเปล่านะครับรอสักครู่ ถ้าไหวเนี่ยก็เอาจัดการต่อถ้าไม่ไหวก็คือ เข้ามารอบหน้าแล้วกัน ขางเกงลงก่อนยุงเยอะนะครับ โอ้ย ไม่เจ็บแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่ามันเสียวๆแค่นั้นเอง นี่เลย คราบนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่เป็นไร นิดเดียว อืม กางเกงยีนนะครับตัวนี้ถ้ารู้ได้อะคิดดูสิ นี่หัวเข่าพอดีเลยนี่ นี่ กางเกงขาดอะ เนี่ย เนื้อกางเกงเนี่ยขาดเป็นรูนี่เลยนะครับนี่ เห็นรอยฟันเลื่อยนี่เลย นี่ โอ้สามสามรูเนาะๆไปมึงก่อนแล้วกันให้ทุกคนดูวิวก่อนนะครับ ขอพักก่อน อ๋อ นี่เลยหลังจากที่ ยกเลิกโครงการทำผักมาเกือบปีนะครับเนี่ยอย่างรกเลยบริเวณนี้ กระต๊อบผมก็อยู่ข้างล่างนู่นนู่น สังกะสงสังกะสีบินหมดหักหมดนะครับเจอลมพายุเข้าไป ที่ผมก็เดินมาจากข้างล่างนู่นแหละเอารถจอดไว้ข้างล่าง ก็นู่นเป็นไร่ชาวบ้านนะครับ มีไร่มะเขือด้วยแล้วก็มีไร่ผักเขาเพิ่งเพิ่งตัดตัดเสร็จไป ส่วนนู่นก็เป็นป่าแล้วนะครับนู่น นี่ก็เป็นป่าที่มีต้นไม้ละไม่มีไร่แล้วนะครับหลังจากนี้ไปนู่น เป็นเขตอุทยานละ พักแป๊บนึงก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้เลือด หยุดไหลได้สักครู่แล้วเดี๋ยวไป ลุยกันใหม่ให้เสร็จนะครับ พอไม่เสร็จเนี่ยงานไม่เสร็จเนี่ยก็เดี๋ยวจะโดนแฟนด่าเอา แฟนบอกว่าโอ้โหงานไม่เสร็จบาดเจ็บอีกแล้วอะไรแบบนี้นะครับโอ้โห ไปลุยกันต่อดีกว่า ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนเสร็จเนี่ยจะเป็นยังไงเลยแล้วกัน โอ้ขาเจ็บนี่เดินไปเดินมาตั้งกล้องยากมากครับผม ก็หลังจากที่ตัดมาได้สักครู่นะครับก็ รู้สึกว่า แผลจะกำเริบนะครับรู้สึกว่าจะแสบๆหน่อยๆเวลาเราเหนื่อยเนี่ยเลือดจะสูบฉีดเยอะนะครับข้างในร่างกาย มันก็เลยจะมีเลือดไหลซิบๆออกมาอีกแล้ว <coughs> โอเคก็เดี๋ยว ที่เหลือก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าเข้ามาตัดกันแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ตัดได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว ไม่น่าบาดเจ็บเลยนะครับถ้าไม่บาดเจ็บเนี่ยโอ้โหจะทำให้หมดเลย รู้สึกว่าเวลาเหนื่อย หัวใจเนี่ยจะสูบฉีดเลือด ตามร่างกายเยอะเกินมันก็เลยมีเลือดไหลซิบๆตามแผลออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทาง กลับบ้านกันละก็ คลิปนี้ก็ แต่ว่าจะมาตัดไม้ไผ่ให้หมดนะครับแต่ว่าไม่หมดเลย บาดเจ็บซะก่อนนะครับก็เลย รีบกลับบ้านก่อน เดี๋ยวรักษาตัวให้หายแล้วค่อย กลับมาฟันใหม่นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าฝนก็จะตกแล้วเหมือนกันฟ้ามืดๆแล้ว แมงเรียกฝนก็เริ่มเรียกแล้วไป โอเคครับก็คลิปนี้ก็ ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยน่าจะไม่ยาวเท่าไหร่ครับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวจะเข้าป่าวันไหน ก็ค่อยแจ้งกันอีกทีแล้วกันนะครับโอ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้ โอเค แล้ววันนี้ผม JomYoot ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ต้องเดินกระเพกกระเพกนี้ลงไปข้างล่างก่อน